بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد لقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุข ความเมตตา ความปราณีจากอัลลอฮ์ จงประสบกับพี่น้องมุสลิมและมุสลิมะทุกท่าน ที่กำลังชมรายการมาเข้าใจอิสลามกันเถิด เมื่อตอนที่แล้วพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ผมได้สะกิดใจพี่น้องว่าเอาละคนที่เรารู้จักกันเนี่ยอยู่ใกล้ๆบ้านเราห่างกันประมาณกิโลครึ่งกิโลเนี่ยไปมาหาสู่กันทุกวันเนี่ย เวลาจบชีวิตไปเนี่ย ผมบอกว่าเดือนเดียวลืมหมดแล้ว พี่น้องว่าจริงไหม เดือนเดียวเนี่ยลืมหมดแล้ว แต่คนที่จะไม่ถูกลืมนั้นคือ บรรดาผู้รู้ผู้ที่พร่ำสอนคนด้วยหัวใจบริสุทธิ์ต่ออัลลอฮ์ คนเหล่านี้สังคมจะลืมเขายาก คนดังๆในโลกดุนยาน่ะเยอะแยะมากมายก่ายกองแต่คนลืมไปหมดแล้ว นะ คือนอกจากคนดีๆที่ผมบอกอิหม่ามบุคอรีอิหม่ามฟุลีอิหม่ามติรมิซีอิบนุมายะห์ อิหม่ามทั้งสี่บรรดาซะลาฟุสซอเลห์อบูบักรอุมัรอุสมานอาลีเนี่ยซอฮาบะห์เนี่ยคุลาฟาอิรอไม่มีใครลืมจนกระทั่งตราบฟ้าดินสลายเพราะอะไรเพราะความดี แต่คน ชั่วที่วางแผนฆ่ามนุษย์ทำลายล้างมนุษย์ไม่มีใครพูดพอพูดก็แช่งอ่ะใช่หรือเปล่าพี่น้องเพราะนั้น ทำไมล่ะ เราจึงหวงแหนทรัพย์สมบัติที่อัลลอฮ์ให้เรามา ไม่ให้ลูกได้เรียนรู้ในเรื่องราวที่เป็นศาสนาของอัลลอฮ์ถ้าลูกเราพลาดหลานเรามีพี่น้อง นะเพราะว่าวันที่วิกฤตมันเกิดหนักขึ้นหนักขึ้น คนที่รอดเท่านั้นคนที่รอดนั้นคือคนที่เข้าใจศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นในสังคมเนี่ยพี่น้องครับมันจึงเป็นเรื่องวาญิบที่จะต้องเตือนกันตลอดเวลา ถ้าไม่เตือนกันเนี่ยเจ๊งเลยไหมผมถาม พอไม่เตือนกันเนี่ยหนึ่งความรู้ไม่ได้ซึมซับ สองหัวใจไม่ได้ซึมซับในสิ่งที่เป็นความดีงามเลยทีนี้พอเกิดวิกฤตขึ้นแล้วก็ดูทีวีอ๋อเขามีตะกรุดเขามีหมอดูเขามีหมอทรงไปแล้ว พี่น้องเพราะฉะนั้น พี่น้องครับ คนเนี่ย ศัพท์แปลว่านาซียะเนี่ยแปลว่าลืม มันศัพท์เดียวกันนะอินซานนาซานาซียะแปลว่าลืมมนุษย์มันลืมเก่งนะ พี่น้องครับนบีบอกว่า เนี่ยมาตานิมักบูนุนฟีฮิมากะซีรุมินานัตอัสซิฮตุวัลฟรอก มันมีความดีอยู่สองอย่าง ถูกช่อฉนไปทั้งสองอย่างเลยมากเลยจากมนุษย์เนี่ยลืมไปเลย อะไรครับอัสซิฮตุวัลฟรอก สุขภาพดีแล้วก็ยามว่าง พี่น้องครับ สุขภาพดีแล้วก็ยามว่าง นะ สุขภาพดีใช้ไปยังไงเพลินกระดุนยางอะ ว่างแต่ว่านอนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเจ๊งไหม ดังนั้นพี่น้องครับ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ย ใน มะอานาหะดีษก็คือยากูลูอิบนุยาวซี ท่านอิบนุยาวซีบอกว่า อินนันอินซานะ แท้ที่จริงมนุษย์น่ะกอดยากูโนซอฮีฮันบางทีสุขภาพดี สุขภาพดีๆเลยพี่น้องครับวะลายากูนุมุตะฟัรริกอนแต่ไม่ว่าง ไปฟังศาสนาไหมอัลลอฮ์เพิ่งกลับมาจากทำงาน กี่วันก็คำตอบคำเนี้ย เพิ่งกลับมาจากกลางนา เห็นที่นอนแล้วโอ้โหกระหายยิ่งกว่าหายข้าวยิ่งกว่ากระหายน้ำหลับเลยยาวซุบฮ์ก็ไม่ตื่น พอตื่นก็ออกทำงานใหม่ นะครับลิซักลิฮีบินมาอัส เพราะยุ่งอยู่กับการดำเนินชีวิต ยุ่งอยู่กับการแสวงหาริสกี แต่ไม่เคยคิดว่าใครเป็นผู้ประทานริสกีให้กับเขา พี่น้องว่าจริงไหมสังคมทุกวันเนี่ย ไม่เคยคิดว่าใครเป็นผู้ประทานริสกีให้กับเขา วะกัดยากูนุมุสตักนียันวะลายากูนุซอฮีฮัน บางทีก็ร่ำรวยเงินในธนาคารเป็นไม่รู้กี่สิบล้านเป็นร้อยล้าน แต่ สุขภาพไม่ดีซะแล้ว เป็นอัมพฤกษ์เป็นอัมพาต นะ ฟาอิซาญะตะมาอา ถ้าสองอย่างนี้มันรวมกัน อะไรแหละครับพี่น้อง สองอย่างรวมกันเนี่ยอะไร ว่าง แต่เป็นอัมพาตอัมพฤกษ์ สุขภาพดียุ่ง เสร็จเลยไหมอันนี้ ฉะนั้น ฟะกอละบะอะลัยฮิมุลกะซันเมื่อสองสิ่งนี้ไปรวมอยู่ในคนคนเดียวไอ้ความเกียจค้านก็มาครอบงำพวกเขาเลย ทิ้งการตออัต ฟะฮุวะมักบูนก็คือถูกช่อฉนจากเขาไปเลยอัลลอฮ์ให้ ตอนว่างไม่ได้ใช้โอกาสนี้ในการภักดีต่ออัลลอฮ์หาเรื่องเกี่ยวกับริสกีอย่างเดียวมันเป็นเรื่องดีครับพี่น้อง มันเป็นเรื่องดีในการที่เราแสวงหาริสกีเนี่ย แต่ว่าให้นึกไปอีกหน่อยสิว่าใครเป็นผู้ให้ริสกีกับเจ้า วะเซียฮะติฮีฟีตออะติลลาห์ นะครับพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ เขาก็ยุ่ง ในการที่ จะแบ่งเวลามาตออัต ยากูลุ พี่น้องครับ อินนัดดุนยามัซรอตุลอาคิเราะห์ ดุนยาเนี่ยเป็นที่เพาะปลูกเสบียงไปในอาคิเราะห์ ฟะมันอิสตะกัลละฟะรอกะฮูวะซีฮะตุฮูฟีตออะติลลาห์ฟะฮุวะมักบูนและใครก็ตาม เอาเวลาว่างเนี่ยพี่น้องครับ และก็ตอนสุขภาพดีเนี่ยใช้ไปในการตออัตต่ออัลลอฮ์แล้วเนี่ยฟะฮุวะมักบูตุน เขาก็เป็นคนที่มีริบตะจิตใจเบิกบาน ได้แบ่งเวลาให้กับอัลลอฮ์และก็แบ่งเวลาในการประกอบอาชีพในดุนยาถูกต้อง วะมันอิสตะกะละฮุมาฟีมะซียะติลลาห์ฟะฮุวะมักบูนุนและใครก็ตามพี่น้องครับ ใครก็ตามยุ่งอยู่ ในการทรยศต่ออัลลอฮ์ ไงล่ะครับทำดุนยาไม่มีเวลาละหมาด ทำดุนยาไม่มีเวลาพักผ่อนในการที่จะอ่านกุรอาน ฟะฮุวะมักบูนุนนั่นเขาช่อฉนไปแล้วจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำไมล่ะครับลิอันนันฟะรอกเพราะไอความว่างเนี่ยนะยะกิบุฮูอัสซกล ถัดมาก็คือความยุ่ง วะเซียฮะตุยะกิบุฮาอัสซกอมไอสุขภาพดี ถัดลงมาก็คือเจ็บไข้ได้ป่วย ฉะนั้น พี่น้องครับ จะเป็นใครก็ตาม ถ้าไม่แบ่งเวลาในการที่จะอ่านกุรอานและดูความหมาย ไม่แบ่งเวลาในการที่จะอ่านหะดีษบุคอรีและมุสลิมที่แปลเป็นไทยสองเล่มก็คงไม่เกินพันบาทเนี่ย พี่น้องครับ เขาหมดสิทธิ์ในการที่จะภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ไม่ยุริดิลลาฮุบิฮิค็อยรันยุฟักีฮุฟิดดีน ใครก็ตาม ที่อัลลอฮ์ปรารถนาจะให้เขาได้เข้าสวรรค์เอาง่ายๆเลยอัลลอฮ์จะให้เข้าใจศาสนา และคุณจะเข้าใจได้ยังไง คุณไม่แบ่งเวลาอ่านคุณไม่แบ่งเวลาในการที่จะฟังในเรื่องราวที่เป็นศาสนาของอัลลอฮ์ คุณจะแบ่งเวลาละหมาดได้หรือ พี่น้อง ฉะนั้น พี่น้องครับ วัลอินซานุ ลายัดรีมาตายุฟาริกุฮาซิฮิดดุนยาเพราะมนุษย์นั้นเขาไม่มีสิทธิ์จะรู้ได้เลยว่าเมื่อไรเขาจะออกจากดุนยานี้ไป มนุษย์ไม่มีสิทธิ์จะรู้ นะ ฉะนั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเตือน อะอูซุบิลลาฮิมินัสชัยฏอนิรรอญีม วะมาตัดรีนัฟซุมมาซาตักซิบุกอดา ชีวิตหนึ่งนั้นเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะรู้ได้ว่าพรุ่งนี้เขาจะมีโอกาสได้ทำโน่นทำนี่ไหม เข้าใจหรือเปล่าเพียงแต่บอกว่าพรุ่งนี้ต้องปล่อยแพะหลังซุบฮ์ นะพรุ่งนี้มีธุระที่โน่นที่นี่พูดไปเถอะ แต่เวลาถึงจริงๆแล้วไปไม่ได้ป่วยยุ่ง วะมาตัดรีนัฟซุมบิอัยอัรดินตะมูต และชีวิตหนึ่งนั้นไม่มีสิทธิ์จะรู้ได้ว่าแผ่นดินไหนที่เขาจะตาย บางคนรอให้ป่วยแย่ขึ้นรถเข็นวินแชร์ขึ้นเครื่องบินไปจ้างคนเข็นเพื่อจะไปตายมักกะพอไปถึงมักกะหายเฉยเลยกลับมาตายบ้าน ใช่หรือเปล่าพี่น้องนี่คือชีวิตความเป็นอยู่ในดุนยาถ้าคุณไม่แบ่งเวลาในขณะที่ต้องการจะเป็นคนดีคุณเจ๊งครับ ผัดวันประกันพรุ่งอยู่ตลอดเวลาวันแล้ววันเล่าวันแล้ววันเล่า ใช่ไหม ต่อมา อินนัลลอฮะอาลีมุมบิซาติสุดูดแท้ที่จริงอัลลอฮ์นั้นรู้อย่างละเอียด พี่น้องทั้งหลายครับรู้อย่างละเอียดถี่ถ้วนเลย ฉะนั้น เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยพี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ ในขณะที่เกิดวิกฤตโควิดเนี่ย ท่านจะทำอย่างไร ฮะ ท่านจะทำอย่างไร เพราะฉะนั้นพี่น้องครับอาคีรอนเป็นการเตือนพี่น้อง อายุฮัลอิควะ โอ้พี่น้องทั้งหลายเอ๋ย อินนันนาสฟีอัซมาน ยัมบะกีอายาอูดะอิลัลลอฮ์ มนุษย์ในขณะที่เกิดวิกฤตนี่เกิดวิกฤตหรือยังพี่น้อง มนุษย์ในขณะที่เกิดวิกฤตเนี่ย นะสมควรอย่างยิ่งการที่เขาจะต้องกลับคืนไปสู่อัลลอฮ์เตาบัตตัวอิสติฆฟาร์ อิซาลัมยะริฟินนาสะร็อบบะฮุม ฟีวักติลมิฮนะ ในเมื่อมนุษย์นั้นไม่รู้จักอัลลอฮ์ไม่รู้จักพระเจ้าของเขาในเวลาที่เกิดวิกฤตในเวลาที่อัลลอฮ์สอบ ฟะมาตายะอาริฟูร็อบบะฮุมเมื่อไรเขาจะรู้จักพระเจ้าของเขาล่ะ ฮะ เมื่อไรเขาจะรู้จักพระเจ้าในขณะที่เกิดบาลาเกิดโควิดกำลังนี้ยังไม่รู้จักอัลลอฮ์ยังไม่ตอบัตยังอยู่อย่างสบายสบายลูกเต้าจะละหมาดหรือไม่ละหมาดไม่เคยสนใจอะไรทั้งสิ้น ฉะนั้น อันนาสุสลาสตุนมนุษย์มีสามประเภท พี่น้อง ฮุนากะมายาริฟุลลอฮ์ หนึ่ง พี่น้องครับ คนที่รู้จักอัลลอฮ์ ฟีวักติรอคอ ในขณะที่อัลลอฮ์ให้เขาได้รับกับความร่ำรวยเงินทองมากมายก่ายกองวัลอาฟิยะห์และสุขภาพดี นะ รู้จักอัลลอฮ์เลยใช้องค์ประกอบในการเป็นมนุษย์ไปในหนทางที่ถูกต้องที่นบีมาบอก ทรัพย์สมบัติพอได้ยินเรื่องราวของบริจาคไปในทางของอัลลอฮ์รีบครับพี่น้อง คนเหล่านี้ พี่น้องครับ ยะอาริฟุลลอฮุฟีวักติซิดดะอัลลอฮ์ก็จะรู้จักเขาในขณะที่เขาเกิดในขณะที่เกิดความเดือดร้อนในครอบครัว ในขณะที่เกิดความเดือดร้อนในครอบครัวอัลลอฮ์จะรู้จักคนคนนี้คนเหล่านี้ เมื่อพี่น้องฟังแล้วสามประเภทเนี่ยเราอยู่ในล็อกไหน วะซินฟุซานี คนประเภทที่สอง ยันซัลลอฮะฟีวักติรอคอวัลอาฟียะห์ พี่น้องครับ ลืมอัลลอฮ์ ในขณะที่อัลลอฮ์ให้เขาได้รับกับความร่ำรวยสุขสบายและผาสุกทั้งบ้าน ทั้งครอบครัวไปไหนมาไหนมีรถเก๋งขี่สุขสบายมีห้องแอร์ทุกห้องลูกหลานคนไหนก็ตาม ฮัตตาอิซาดะฮะมัตซิดดะตุอิสตัยกอฎอมีรุฮูวะรญะอิลาร็อบบิฮิมุนีบันอิลัยฮิ พี่น้องครับจนกระทั่ง ในเมื่อว่า ดะฮะมัตซิดดะตุ ดะฮะมัตแปลว่าความเลวร้ายความวิกฤตได้ทับถมเข้ามาในตัวของเขาและในครอบครัวของเขาและในหมู่บ้านของเขา อิสตัยกอฎอมีรุฮู พี่น้องครับรู้สึกตื่นเลยอุ้ย พอบาลาเกิดขึ้นรู้ทันทีละอัลลอฮุอักบัร ฉันนี่มันทรยศกับอัลลอฮ์มาเท่าไหร่แล้วทั้งตัวเองและครอบครัวไม่เคยเอาไม่เคยเอาใจใส่กับ คนที่อยู่ในการดูแลของเราเลยเวลาบาลามาโดนหนักรู้สึกตัวเตาบัตตัวกลับคืนไปสู่อัลลอฮ์อิสติฆฟารแล้วก็เตาบัตตัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ยังดีไหมคนประเภทนี้นี่ไงผมบอกกับพี่น้อง พี่น้อง ผมบอกกับพี่น้องว่า บาลาน่ะสำหรับคนที่เข้าใจศาสนาแล้วมันคือเนียมัต ได้มีโอกาสกลับตัวได้มีโอกาสจ่ายซะกาตได้มีโอกาสทำความดีกับพี่น้องที่เขาเคยตัดเรา เพราะเขามองเห็นเรื่องราวของอาคิเราะห์ คือถ้าผมจะพูดแบบสั้นๆเลยว่า บาลาที่อัลลอฮ์สอบนี้เพราะอัลลอฮ์ไม่ต้องการเอาเบาไปลงนรกในอาคิเราะห์ ใครรู้ตัวทันก็รู้ใครรู้ตัวไม่ทันก็ช่วยเหลือไม่ได้ เพราะผู้รู้มีอยู่แล้วที่เราจะต้องถามเขาว่าอะไรมันดีอะไรมันชั่วอะไรมันผิดอะไรมันถูก ต่อมา วะฮูนากะซิลฟุสซาลิส คนประเภทที่สามพี่น้อง คนประเภทที่สามนี่ใคร ลายะตะฮัรรกุกัลบุฮูลาฟิสรคอวะลาฟิสซิดดะ พี่น้องครับ หัวใจของเขา ไม่ รู้สึกรู้สาอะไรทั้งสิ้น จะบาลาหรือเนียมัต นะได้เนียมัตฉันก็หมดไปในเรื่องที่ไร้สาระ เนียมัตยังไงล่ะครับหมดไปในเรื่องที่ไร้สาระก็หมดไปในหมดไปไม่ใช่เรื่องของอาคิเราะห์นะไร้สาระหมด ไม่รู้สึกรู้สาไม่กระตือรือร้น โดนบาลาแล้วโดนบาลาอีกแต่พอโดนบาลาก็บ่นตีโพยตีพาย พี่น้องครับ ตะมุรุอะลัยฮิลมิฮนะอัลกอซิมะ พี่น้องทั้งหลายครับ การทดสอบที่เลวร้ายหนักผ่านเข้าไป ฟาลายัรยูอิลาร็อบบิฮีไม่เคยคิดในการที่จะทบทวนชีวิตของเขาที่ผ่านมา ไม่เคยคิดในการที่จะตะบัดตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นพี่น้องครับ ยัมบะกีอันนัรญิอะอิลัลลอฮ์ฟีวักติลอัซมาน วะฮาซิฮิฟุรศะตุลลิตะตูบัลลอฮ์ วะนันซุรอิลาอุมูรินากุลละฮาวะนะกีซะฮาบิมิกยาซิลอิสลาม เป็นความสมควรอย่างยิ่ง ในการที่เราจะต้อง กล่าวอินนาลิลละวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน จะต้องเตาบัตตัวจะต้องอิสติฆฟาร์ไปยังอัลลอฮ์ในขณะที่เกิดวิกฤตนี่คือโอกาสที่เขาจะต้องเตาบัตตัวไปยังอัลลอฮ์และให้พินิจพิจารณาไปยังเรื่องราวของเราทั้งหมดที่ผ่านมาแล้ว โดยที่เอาอิสลามเป็นจุดตั้งว่าเราจะต้องปฏิบัติต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างไร ดังนั้น พี่น้องที่มีเกียรติทั้งหลายครับ อัลวัลอาญะลุ อักซารุมินัลอัมนิ พี่น้อง อายันนั้นมันสั้นกว่าความหวัง การตายของเราเนี่ยกำหนดการตายของเราที่อัลลอฮ์กำหนดให้ไว้เนี่ยมันสั้นกว่าความหวัง นะ อัลกัยยิซุ มันดานานับซะฮูวะอามิลาลิมาบะดันเมา รู้สึกว่าจะเป็นคำพูดของอาลีนะ ที่อาลีบอกว่า มีสิ่งสองสิ่งที่จะไม่แก่ตามอายุไข หนุ่มตลอดหนึ่งอารมณ์สองความหวัง พี่น้องว่าใช่ไหม นะ ที่ไม่แก่ตามอายุสองอย่างคืออารมณ์กับความหวัง พี่น้องถ้าจะถามผมว่าอยากแต่งงานกับหญิงสาวไหมอยากครับ นี่คือมันไม่แก่ไปตามอายุไงพี่น้องอินชาอัลลอฮ์โอกาสหน้าพบกันอีกครั้งหนึ่งวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์